ของจริงครับ
รถคันนี้นี่ว่ะ
นางสอง OC ของจริงครับแชท โอ้เต็มเลย
ครับสมเลี่ยม
ครับสมบูรณ์อะไรอะ
ในโทรศัพท์ตะกี้นั่นโทรมามันด่ามึงยับเลยบอส
ใช่เหรอ
ไม่
ว่าไงครับ ต้องการอะไรครับ
ไม่คือ
ว่ามา
โอ้โหไปไม่ถูกเลย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คืออันนี้เอาผมสาระคือผมมาไปคุยกับอาเทนามาเพราะว่าอาเทนาเขาจะไม่ลงชิง Trident ใช่ไหม ทีเนี้ยคือผมอะอยากลงชิง Trident ก็เลยไปคุยกับอาเทนาว่าผมอะ ขอขึ้นเก้าอี้อาเทนาได้ไหม โดยที่ไม่ต้องตีชิง คือขอขึ้นเก้าอี้นั้นเพราะว่าผมอาจจะไม่เล่น Trident เพราะว่าเขาสละสิทธิ์ ซึ่งทีเนี้ยผมมาต้องรอคำตอบจากพี่ต้าก่อนซึ่งพี่ต้าจะให้คำตอบพรุ่งนี้ แต่ผมอะตอนนี้ผมกำลังไล่ถามเก้าอี้ทุกเก้าอี้ปัจจุบันอยู่ว่าถ้าผมขึ้นเพื่อมาเล่น Trident อะไรเงี้ยจะโอเคกันหรือเปล่าแบบ โอเคไหมหรือต้องยังไงอะไรเงี้ยพี่
ถ้า OVER น่าจะโอเคนะเพราะพี่ว่ามีคนคุย
คำนวณดีๆอ่ะ
คนคุยให้กากินังขึ้นที่จะมาเล่น
ให้มาต้องตีบุลเลต
อะไรนะครับ
กากินังไหน
เอ้ย DK โทษ
อ๋อครับ
อ๋อ
ถูกว่าเฟรมที่มึงให้มาตีกระสุน
หลงยุคหน้าไอ้บอสอันนี้
ซึ่งทีเนี้ยผมจะถามเธอด้วยว่าแบบ มันต้องมีการ test ต้องอะไรด้วยไหม แบบผมจะได้เตรียมตัวถูกหรือจะได้ประเมินกันถูก
วันนั้นน้าบอกไม่ต้องนี่
ไม่สุดท้ายแล้วมันต้องคุยเว้ยอันเนี้ยมันต้องคุย
มันน่าจะต้องเป็นหลัง Trident มากกว่าอันเนี้ย ถ้าคือน้าเป็นคนวันนั้นอะอยู่เหมือนกันน้าบอกว่า อยากให้ DK มาแทนขึ้นไปชิง Trident แทนอาเทนาเพราะอาเทนาเขาสละสิทธิ์ถูกไหม
ใช่ครับใช่น้าเล่นมาคุยพวกผม
ใช่ก็ถ้าจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะฟิล์ม
มาขึ้นมาชิงก่อนอะไรเงี้ย
ต้องถ้า test อะน่าจะต้องหลัง Trident หรือเปล่า เพราะถ้าตอนนี้
เรื่องใช่เรื่อง test ไม่ test อะมันไม่ได้ขึ้นอยู่แค่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ผลแพ้ชนะใช่ไหม
ใช่ใช่คือถ้า test เก้าอี้อ่ะมันจะ test ไว test ช้าสุดท้ายมันอาจจะมีหรือไม่มีมันแล้วแต่คุยสุดท้ายแล้วอยู่ที่การคุยอย่างเดียวเลยนึกออกไหม มันไม่ชัวร์หรอกว่า มันไม่ชัวร์หรอกว่ามันจะได้ test หรือไม่ได้ test อ่ะ มันตอบไม่ได้หรอกตอนเนี้ยแต่แค่ว่า ถ้าถามว่าโอเคไหม ต้องรอพี่อ้วนว่ะอันเนี้ยไม่รู้กันแต่ว่าน่าจะโอเคนะถ้าสมมติอาเทน่าเขาสละสิทธิ์จริงๆอ่ะ ถ้าเขาสละสิทธิ์ที่ยังไม่ลงจริงอ่ะใช่ใช่น่าจะโอเคนะใช้คำว่าน่าจะนะ
เข้าใจครับเข้าใจ ได้ครับยังไง
แต่ถือว่าตึงนะตึง
ตึงอะไร
ต้องถามก่อนว่าไหวใช่ไหม เห็นมีแผนรถประมูลนี่
มีแต่ก็แบบ เอาจริงก็พูดกันตรงๆก็แบบ มันเป็นโอกาสครั้งแรกอะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีที่ ได้เข้าร่วมอะแบบ มันน่าดีได้เข้าร่วมอะ พูดไม่ถูกอะจะบอกว่าดีที่แบบได้ชิงมันก็ไม่เชิงอะ
อะไรเอ้า
ได้
คือโอกาสมันมาก็เลยอยากคว้าไว้ก่อน
ใช่ใช่
ปวดหัวเอ้า
คืออย่างน้อยมันก็แบบ ครึ่งนึงอ่ะครึ่งแก๊งถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ฮึม
คุยอะไรกูปวดหัว
ไอ้บังฮึมไหม
มีอะไรวะ
สุพรรณโนหนึ่ง
โห
อยู่แล้วครับมีอะไรวะสรุป โนสองไม่อยู่
ว่า DK ไหว
ไม่คือ DK เขามาถามเราว่าแบบเราโอเคใช่ไหมถ้าสมมติว่า เขามาชิงเอาไทเดน
เอาตีว่าไหนอะ
แทนอาเทนา
ยังไม่ใช่ถึงยังไม่คุยในวันตีครับ
อ๋อก็
เฮ้ยบังเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ถามดูเฉยๆเอ้าก็เขาคุยกันกูไม่รู้ว่าอะไรเมื่อกี้ครับกระสุนอยู่ดังเป้งเป้งเป้งอย่างเดียวเลยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อคืออาเทนาเขาสละสิทธิ์เหรอ
เขาไม่ลงชิงไทเดนครับผมก็เลยไปคุยกันว่าจะขอเก้าอี้จากอาเทนาเขาบอกว่ารอคำตอบจากพี่ต้าคนเดียวเลยเรื่องนี้
เท่ากับอ๋อ
ซึ่งวันนี้ไม่รู้เลยว่าจะได้คำตอบหรือเปล่า
ถ้ามันเท่ากับว่าอาเทนาไม่ลงอาเทนาก็ต้องลงเก้าอี้แล้ว DK ก็ต้องขึ้นเก้าอี้เพื่อที่จะ
ไม่จำเป็นต้องลงครับแต่แค่ว่าเหมือนนาเขาพูดว่าอาเทนาเขาไม่ลงแบบ DK สนใจไหมถ้าสนใจก็ลองไปคุยกับอาเทนาดูว่าแบบ พอจะเป็นทางไหนได้บ้างถ้าแบบ ถ้าพวกผมอยากขึ้นไปชิงไทเดนก็เลยออกมาเป็นว่าแบบไปคุยว่าขอขึ้นเก้าอี้อาเทนาแทนโดยที่แบบไม่ต้องตีเพื่อ วัดประสิทธิภาพเลยครับ
อย่างนี้หึมนะหลอน
หึมนะหึมนะอย่างนี้วันนี้เป็นเรื่องหึมเลย
วันนี้มีหลายเรื่องจัดเลยอ่ะ
อันนี้หลายเรื่องจริง อันนี้
เลี่ยม
ครับ
มีเหล็กกี่หมื่นวะในตู้อ่ะ
ไม่ได้
แต่เอาจริงอ่ะผม
อันนี้ก็คือวัดประสิทธิภาพ
ไม่จะยืมไอ้คนไม่อยู่จะครับของ
ไอ้บอส
ยืมก่อนเฉยยืมก่อนเฉย
ยืมก่อนเฉย
ใช่งั้นเหมือนจะไม่พร้อมป่ะเรียกเหล็กในตู้
จริงนิด
เอางี้เหล็กในตู้มีสัก50,000มีไหม50,000มีไหม
ถึง
500กล่องขอยืมได้ไหม500กล่อง
ต้องไหลเชี่ยวอ่ะจัดเนี้ยแดงไหลเชี่ยวอ่ะ
คืนเลยขอยืมก่อนขอยืมก่อน
เนี่ยอันนี้เราเทสแล้วว่าแบบพร้อมหรือเปล่ามี
704 704
อันนี้
คือต้องบอกว่าผม
อันนี้อย่างแรกเลยถ้ามึงจะชิงไทเดนอ่ะมึงต้องมีเหล็ก
ต้องมีเหล็ก
มีอันนี้มี
704
มันต้องได้คำตอบก่อนวันที่4อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า
มีเหล็กมึงผ่านแล้วข้อหนึ่งอ่ะ
เหล็กฟรีไว้เหล็กฟรี
วันที่5มันเริ่มแล้ว
ไม่ใช่เหล็กฟรีคืนที่พี่เอเจนะเพราะว่าพรุ่งนี้เรียกไม่อยู่แล้ว
ใครนะคือที่ใครนะ
ชิงเลย
คือเนี่ย
ไม่พี่ว่าอาจจะมาวันนี้เลยแต่ไม่รู้มาเมื่อไหร่ไงแต่คือตอนนี้ไม่อยู่แล้วมันต้องใช้ตอนนี้ไงเนอะไหม
ถ้าบอกตรงๆว่า
เอาว่าถ้าเรียกไม่อยู่คืนที่ใครก็ได้
ต้องชิงก่อน
โอเคเดี๋ยว
พวกผมไปคุยกันแล้วสรุปคำตอบว่า อาจจะแบบมันหนักเกินไปอะไรเงี้ยพวกผมก็อาจจะต้องสละสิทธิ์ตามไปด้วยนะครับ
อ๋อถ้า
เพราะว่าถ้าจะต้อง
ไปชิงเก้าอี้เขาต้องขึ้น
ใช่ ต้องเทเก้าอี้แบบ50 ล้านแล้วเพื่อที่จะไปชิงไทเดนอีกซึ่งไทเดนพวกผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนอีกเท่าไหร่ต้องเพราะมันต้องทำแต้มถึง6แต้มใช่ไหมครับถึงจะกว่าจะได้ซึ่งมูลค่ามันอาจจะมากเกินไปเท่ากับว่าพวกผมอาจจะต้องเสียแผนไปทุกอย่างเลย
อย่างนี้หึมไหม
หึมจริง
นี่หึมจริง
พูดมาคือรู้เลยหึมจัดอ่ะ
วันนี้มีแต่อะไรมือมี
เออไอฟิล์มฮึมไหม เลขากูไม่ตอบเลย
ไอฟิล์มไม่คุย
อะไรวะ
นี่อันนี้บอส
เหมือนโดนรับหลังนะไอฟิล์มเหมือนเข้าไป whisper แล้วลับหลัง
มึงว่าไหม
ดูดิ
ตรงนั้นอะวงนั้นเดี๋ยวกูเช็คให้แป๊บนึง
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเหลือกูคนเดียวดิ
whisper จริง whisper จริง
ไม่อันนี้พูดถึงมุกกวดเนี่ย
มัน whisper ใส่เราจริงเพื่อนอันนี้กูรีมา whisper จริง
สวยสวยรอนอย่างน้อยก็มีรอนยืนข้างกู
แล้วอย่ามีพิรุธดิอย่ามีพิรุธดิเอา
เออเฮียเนียนๆหน่อยพวกมึงอ่ะ ไม่โอเคแหละ สู้ๆละกัน โชคดีด้วย
ไหนมาแล้วมากูเสร็จแล้วไหนใครมีเชี่ยอะไร ไหนกูเสร็จแล้ว
ไอ้เชี่ยดูกันก็ต้องตีนไง
ไอเลี่ยมมาดิจะคุยกับมึงอ่ะ
ไหน
เนี่ยนานเนี่ย
ไม่ใช่
ใจเย็นด้วยลีเว้ยคุยกันได้เรื่องอย่างเงี้ยไอ้ลี
เอ้า
คนหรือมอไซค์ซิ่งจัด
ตังค์500
ไอ้สู้ๆนะสู้ๆนะ
เดี๋ยวพี่ว่าน่าจะมาละไอ้ฟิล์ม
ไปชิว
รอหรือว่าไปคุยกันต่อ
ไอ้นี่เป็นไรวะ
แล้วค่อยวนมา
ไปคุยกัน
ไม่แต่เคาน์เตอร์ยังไม่ได้เล่นเลยนะอันเนี้ย
เกมหมาไม่เล่นแล้วเกมกาก
เออ
เรากลับมาที่ Valorant ดีกว่า
ไอ้ลี
โอ้โห Valorant ดีตายเลยวาโลอ่ะ
เอ้าดูพูดเขาด้วยพูดเขา
ด่าทุกวันแต่ก็เล่นทุกวัน
ไม่เป็นไรพี่ฟังทันอยู่
โอเค
พอจะเข้าใจ
พี่ทันใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคไหนขอบคุณโคตรมากครับ
ครับ
ครับ
ครับหนูเลี่ยม
ต่อไปอะไรได้บอกพี่หนุ่มถูก NTR หรือว่าไง
ไม่ใช่ใช่ เดี๋ยวโทรหาตู้กัน
โดนไปกี่แท่งโดนไปกี่แท่งอ่ะ
50,000ไง
50,000
ยืมไอ้เฮียไม่ได้ขอไอ้ที่ช็อกเฮีย โอเคอาตู้ไม่อยู่
เพียบเลย
ลืมลำซัมเบ้ ว่าแต่คนไหนพี่ใบนี่ พี่ใบคนไหนครับพี่
อยู่ข้างในครับพี่เหลี่ยม
ครับ พี่ใบถอดหน้ากากให้พี่ไม่รอเลย โอเคพี่รอแล้วพี่ คือผมอ่ะจะอย่างนี้พี่คืออาเทนาพี่เขา ไม่ลงชิงไทเดนใช่ไหมครับพี่ ซึ่งทีเนี้ยผมอ่ะก็เลยคุยกันในแก๊งว่าผมมาอยากลงชิงไทเดน ก็เลยผมไปคุยกับเทน่าว่าผมจะขอนั่งเก้าอี้เทน่าได้ไหมเพื่อผมจะมาลงชิงไทเดน ซึ่งทีเนี้ยผมต้องรอคำตอบอาเทนาก่อนนะพี่เป็นคำตอบอาเทนาพรุ่งนี้แต่ผมมาอยากถามพี่กันว่าถ้าผมขึ้นเก้าอี้อาเทนาแล้วมาชิง Trident เนี่ย พวกพี่จะโอเคไหมแบบ happy ไหม
ขึ้นแล้วอยู่ยาวเลยแล้วขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงใช่ปะ
ไม่พี่ขึ้นมากูอยู่ยาวดิพี่
มึงลงไปไม่ใช่หรอ
ก็เรามีอยู่ยาวแล้ว
แต่กูว่ามึงแบบ มึงกำลังทำให้สิ่งที่ทุกคนอยากขึ้นอ่ะ เป็นของเล่นอ่ะ
นั่นแหละ
โดนดิมึง แต่ก็ถูก
ก็ถึงบอกนะมันเป็นภาพที่แบบ พอพี่อ้วนเขาไล่ตีชิงมาทุกไอ้นี่เลยถึงจะเราจะให้ไปจริง ตามนั้นแหละตามที่เราคุยซึ่งถ้ามันไม่ได้เราก็แค่
คุยไปก่อนเชื่อกูพี่ใบใจดี
รู้แล้ว บอกเขาว่า เป็นหลังนู่นได้ไหมอย่างที่แบบพี่หลงเขาคุยอะไรเงี้ย
ผมเข้าใจพี่ซึ่งผมก็จะถามพี่แบบ
มันเป็น feel แบบ OVER มาขอมึงก็ลงให้เขาแล้วอยู่ดีมึงอยากขึ้นมึงก็ขึ้นอ่ะทั้งที่แบบ พอกูขึ้นมากูแม่งลำบากกันชิบหายอ่ะ กูต้องตีทั้งที่กูไม่อยากตีอ่ะ กูต้องเสียของทั้งที่กูไม่อยากเสีย มึงเข้าใจปะ
เข้าใจพี่เข้าใจเลยพี่เข้าใจมาก
สุดท้ายก็แล้วแต่มึงอะว่าจะคิดยังไงอะสุดท้ายกูก็ ต้องแล้วแต่สองตัวนั้นอยู่ดีอะก็ยีสองตัวที่เหลือ ซาเวียเดนวาซี
เข้าใจพี่แต่ทีนี้ผมจะถามพี่แบบเหมือนว่าพี่อยาก test ไหมหรือแบบอยากให้ผมต้องทำยังไงไหมแบบมันจะได้โอเคต่อตุกเก้าอี้พี่ไม่อยากให้แบบว่า ไม่ happy
เรื่องนี้พี่ขอไม่คิดว่าแล้วแต่ตู้
แล้วตู้มาตอนไหนอะพี่
อยู่ข้างใน
งั้นผมขอคุยกับตู้เลยได้ไหมพี่
มึงลองไปคิดดูได้คำที่พี่บอกอ่ะมึงแบบคิดจะขึ้นก็ขึ้นคิดจะลงก็ลงอ่ะ กูไม่รู้ว่าที่เหลือคิดยังไงอ่ะแต่ถ้าเป็นตัวกูนะตัวกูเองอ่ะไม่ได้คนในแก๊งนะกูคิดแบบนี้
ถ้าจะคุยกับตู้ต้องมาอีกรอบหนึ่งนะเพราะตู้เปิดสองเกม
อ๋อได้ครับได้
ต้องมาถามคนอื่นก็ได้
ไอเลี่ยม
แล้วก็ลองบอกว่าเจ้าอี NTR เขาคิดแบบนี้
ก่อนที่มึงจะไปไกลพี่มีข่าวจะบอกมึง
ครับ
เอาเป็นว่ามึงเดินมานี่หน่อยได้ไหม
ได้ครับนะ
ว่าแต่มึงคนไหนล่ะ
ผมคนนี้ครับนะอยู่ไกลๆนะครับนะ
เฮ้ยเดินข้างๆเราเตะตัดขาแม่งเลยหมายถึงลูกอ่ะ
ว่าเราไปไกลคือ ว่า
ก็จะไม่ลงก็ได้ ก็จะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยไง
ประชาชนจกสาร
ได้ค่ะ ประชาชนดำ
ป้านี่ลูกนี่หนูอยากรู้
แม่งทิ้งก่อน อ่ะง่ายๆเลย
ครับนะ
ไอ้น้องเอ้ยอาเจน่าเขา
ไม่ลงใช่ไหมนะ
ลงแล้ว
โอเค
ช่วยเหรอคะเนี่ย
โอเคคือเขามาลงเลยเรียบ
โอเค
โอเค แต่ แต่ปัญหาก็คือ จอบอ
บอ
ไว้รอบหน้าแล้วกันนะน้อง
ได้ครับนะได้ผมไม่เป็นไรนะผมพูดจริงคือผมพูดอย่างนี้นะผมแบบผมแค่ใช้โอกาสในส่วนที่แบบใช้ได้นะผมพูดซึ่งถ้า
เฮ้ย แต่พี่ happy กับมึง
ไม่เป็นไรผมเข้าใจนะ
พี่ happy กับมึงนะเพราะว่าพี่ชอบแนวความคิดของมึงมาก สุดท้ายแล้วอ่ะมึงก็ไม่มีทางเป็นเหมือนมันเว้ย
ไม่นะ มันไหนครับนะ
มันไงมันอ่ะกูพูดแค่เนี้ยแต่ว่ามึงยอดเยี่ยม มึงเป็นอะไรอ่ะ อันนี้คือจะโดนตีแล้วเหรอ เอามันจะตีกันแล้วเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงปล่อยมึงปลดแขนเขาก่อนมึงปลดแขนเขาก่อนมึงปลด
DK ไม่เกี่ยวครับ DK ไม่ได้เก็บครับ
เฮ้ยพี่หลงตายมึงชุบพี่หลงหน่อย
ครับพี่
เฮ้ยพี่หลงตาย
ถามจริงไอสัตว์ เดี๋ยว
ไอ้เฮียเลี่ยมตายปะวะ
นะดูว่ามันบ้าครับนะ
ยังอยู่ครับนะ
อะไรครับเนี่ย
ไอเลี่ยมนะอยู่นี่
ไม่คนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้มาคุยเรื่องเก้าอี้ฮัลโหล มาเดี๋ยวพี่แบกเองไว้ขึ้นหลังก่อนเฮ้ยไม่เรามานี่หรอปะ
กูวิ่งอย่างไวอ่ะ
เหมือนเป็นคำตอบว่าแบบถ้ามึงจะเอาก็คือเนี่ยตูมตามตูมตาม
เฮ้ยไม่แต่ว่าอันนี้คืออันนี้กู ตามติดชีวิตมึงคือมึงเฟี้ยว เฟี้ยวมากๆตอนนี้
ครับนะขอบคุณมากครับนะ
รอบเนี้ยไม่ทันไม่เป็นไรนะ รอบหน้ามึงยังไง ก็ที่บอกอะตำแหน่งมึงมีอยู่แล้วอะมีตำแหน่งของมึงอยู่แล้วอะ
ครับนะเข้าใจครับนะ ถึงเวลา
รอบนี้เที่ยวให้สนุก
ได้ครับนะไม่เป็นไรนะผมพูดจริงผมเข้าใจนะจริงๆสบายมากครับนะ ถือว่าได้ใช้โอกาสที่เหมือนที่ผมคุยกับ พี่เจนะมันแบบมันเหมือนมีข้อสอบที่เลือกทำสองอันนะผมทำอันนี้มันอาจจะเป็นข้อที่ยากแต่ไหนก็ได้ทำแล้ว ถือว่าก็โอเคครับนะจริง
ๆว่าเฟี้ยวนะทักษะการคุยมึงนี่แบบ ได้เลยอะ
ใครยิงอ่ะนะ
ครับ
กูไม่ได้ยิง
คนดีครับลั่น
รอให้เขาจบก่อนดีไหมค่อยไป ถ้าเขาลงแล้วแสดงว่าพี่ต้าต้องมาแล้วสิถูกไหม
ใช่ถูก
ไปคุยกับพี่ต้าไหมเลี่ยมที่แบบ คุยไปอะไรเขา
อ๋อพี่บุ๊ก
พี่บุ๊ก
ไปคุย
พี่บุ๊กกำลังจะเข้ามาอีกชั่วโมงครึ่ง
อะไรอย่างงี้นู่นนั่นไป
ชั่วโมงครึ่งไม่เดี๋ยวรอพี่บุ๊กเข้ามาก่อนพี่บุ๊กอีกชั่วโมงครึ่ง
ใช่ และสุดท้ายแล้ววอลซิตี้ก็จะไม่ได้มีเด็กอายุ21แค่คนเดียวอีกต่อไปที่ทำแกงได้เฟี้ยวขนาดนี้ถูกต้องไหม มึงคือเด็กอายุ21รุ่นถัดไปของรุ่นถัดไปอีกทีเป็นไง
ครับนะขอบคุณครับ
เออ นั่นแหละรอบหน้ามันแน่รอบเนี้ยดูความสนุกไว้ก่อน
ได้ครับนะยินดีมากครับ
แต่ อันนี้คือข้อแนะนำนะอย่างน้อยๆมึงก็ต้องมีเก้าอี้ก่อนที่จะอัปเดต patch นะ
ได้ครับนะรู้เรื่อง
โอเค
ครับนะครับขอบคุณครับนะครับสวัสดีครับ
โชคดีครับ
ครับ
เมื่อไหร่จะ
ครับนะ เขายังไม่จบไอเลี่ยม
เฮ้ยเมโลเราขับรถเข้าไปดูด้วย
เราก็แอบไปรอยเฮียเลย นี่ผมพามาหาที่แอบ นี่ที่แอบอยู่ตรงนี้
คนเดียว
นั่งดินั่งนั่งนั่งเออนั่งนั่ง
ไม่เห็นอะไรเลย
เออไม่ต้องเห็นเฮียหรอกกูมาแอบไม่ได้ให้มามึงมาพามึงมาดูเนาะ
ว่าเขาจะเก็บตกแล้วปะ
เราไม่เกี่ยว
ตอนแรกน้าไม่อยู่อะมันไม่เกี่ยวแต่นี้น้าไม่อยู่แล้วน้าอยู่อะมันไม่เกี่ยวเข้าใจไหมน้าพูดให้ว่า DK มาคุย
เออเราไม่เกี่ยว อยู่เฉยๆเถอะน่า หรือมึงคิดว่ามึงหน้ามึนสามารถวิ่งเข้าไปเอา R32 ได้ไหมล่ะ
โอซีอะมันถึกอยู่แล้ว มึงอะรอดมึงดูที่แอบกูดิอี
พวกเราเอาไปกันเขาจะคุยธุระกันไป ฮ่า ที่เราเหมือนพวกเลื้อนนะพี่เจพูดจริงเว้ย
เหมือน แอบทำความผิดอะอีเหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่พอฟังนะเว้ยมุมที่ใบพูดอะแม่งก็จริง
ถูกมันถูกก็อย่างที่เราคุยกันเลยว่า
เอาจริงอะ แบบมุมมองเราอะมันก็มีมองที่ว่า
คำพูดเดียวเลยเออถูก
เรื่องแบบ
สั้นๆเนี่ย
มันจะเป็นแบบเก้าอี้ของโอเวอร์หรืออะไรก็ตามอะแต่สุดท้ายอะสิ่งที่พี่ใบเขาเจอมาพี่ใบเขาเคยแบบอยู่ในจุดเดียวกับเราเว้ยที่ว่า เขาต้องแบบ ต้องผ่านนั่นผ่านนี่ต้องเล่นต้องอะไรแบบแม้ว่าตอนที่เขาอยากจะชิงอะไรเลยแบบตอนจะโดนชิง
เขาผ่านมาก่อนแล้ว
อะเขาก็สู้สุดมาตลอดอะแต่ของเราคือแบบว่าไอ้เหี้ยเราถอยแบบไปนั่งฟาร์มของพอเราอยากจะกลับมาเราแค่มาคุยแล้วก็กลับ ถ้าพูดในมุมเนี้ยมันก็ถูกปะล่ะ ใช่ซึ่งเอาจริงแม่งแบบ แม่งคือความจริงเว้ย ผมบอกว่า
ก็ถึงบอกว่ามันต้องอยู่ที่แบบ ที่เราไปคุยด้วยว่าแบบสุดท้าย ผลสรุปอะรวมแล้วมันเป็นยังไงถ้าเราไปคุยแล้วว่ามันต้อง test หนึ่งไม่ test นู่นก็อะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกไว้ว่าเอาจริงอะไม่ผิดเลยเว้ยที่โนโตพูดกับเราแบบเนี้ยเพราะว่าดูไว้โอเวอร์โอเคเขาเห็นด้วยเพราะว่าเขาจะมองว่าเราเหมาะสมแล้วก็ตามแต่มุมที่โนโตมองก็ถูกที่เขาจะมองว่าเราไม่เหมาะสมก็ได้เพราะว่า ตอนเราลงอะเราลงอย่างง่ายเลยแล้วเราก็มานั่งฟาร์ม
ใช่เราเหมือนว่าเราเป็นคนทำไว้ตอนนี้เราเป็นคนทำให้รู้สึกว่าเก้าอี้มันดูมันอย่างที่เขาพูดเลยซึ่งเราก็ยอมรับจริงๆเพราะตอนนั้นเรา
คนที่รู้สึกมากสุดในเรื่องเนี้ยก็ต้องเป็น NTR เว้ยเพราะว่า เขาสู้มาตลอดเว้ย
แล้วเขารักษาด้วยการที่แบบเขาสู้มาตลอดไม่เคยแบบว่า นู่นได้ไหมนี่ได้ไหมคุยอ่ะ
ใช่เลยบอกว่า ดีดีดีแล้วที่เขาแบบพูดดีที่พี่ใบพูดมันเอาจริงฟังก็แอบเจ็บแต่ก็รู้สึกว่า
ก็สุกเรื่องจริงไง
ก็ยอมรับได้ก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่เขาพูดกับเราตรงๆด้วยเว้ย ถ้าแบบว่า
สั้นๆ
พี่เขาไม่ได้พูดแล้วแบบเราแบบไปนั่งแบบดีใจไปนั่ง happy ของเราอ่ะมันก็ไม่ดีอ่ะ
สมมติถ้าวันนั้นเขาปล่อยถ้าวันนี้เขาปล่อยเราไปวันที่เราอาจจะได้ไทเดนไทเดนแล้วสุดท้ายเรามาได้ยินคำพูดแบบเนี้ยเราก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ
รู้สึกไม่ดี
กูไม่น่าได้ไทเดนเออกูไม่น่าเอาเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ซึ่งอนาคตอะพูดกันตามตรงอนาคตที่เราจะขึ้นเก้าอี้อ่ะมันก็มีการชิง
ตามให้มันเป็นตามขั้นตอนถูกไหม
ก็ให้มันถึงเวลานั้นดีกว่าแต่ไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยมันก็คือแบบ เอาว่าฟังแล้วดีอ่ะเอาว่าฟังแล้วรู้สึกดีที่พี่เขาพูดเราตรง
ดีแล้ว
ๆใช่ซึ่งกูเชื่อว่า คนที่อยู่โนโตอ่ะ ปัจจุบันอ่ะก็น่าจะรู้สึกแบบนี้เหมือนกันแต่แค่อาจจะไม่ได้พูดตรงๆออกมาเพราะว่า อย่างที่เขาบอกว่าแบบ โนโตสู้มาตลอดเว้ยแบบพี่อยู่พี่ก็รู้อะผมอยู่นานผมก็รู้เว้ยว่าโนโตสู้มาตลอดของจริงอะก็เลยไม่เถียง เพราะมันคือเรื่องจริง แต่ตอนนี้รอ
มึงว่ากูเนียนได้ไหม
ไม่มึงจะถืออาวุธทำคุยเลยล่ะมึงถืออาวุธมึงก็โดนกระทืบดิครับ
ไม่ก็เก็บตกไงเก็บตกอะเผื่อใครเขากระเป๋าเขาเต็ม
มึงแหลมเนาะอันเนี้ย ไปเปลี่ยนแล้วมึงก็ถอดหน้ากากออกด้วยครับไอ้เหี้ยโล้น เออ
เราต้องกลับไปคุยกับพี่หลงกับ OVER อีกทีว่าไอ้น่าให้คำตอบแล้วครับว่าเขากลับมาลงชิง
แต่ไม่ทันแล้ว ไม่
ทำไม
เขากลับมาลงชิง
ไปคุย
หรือเขาลงเก้าอี้เหรอกลับมาลงชิง
เขาชิงไทเดนซึ่งเราต้องไปบอกพี่หลงว่าโอเคครับพี่หลงผมได้คำตอบจากไอ้น่าแล้วครับว่าเขามาลงชิง
อ๋อโอเค
เขาจะได้ไม่ต้องไปคุยเรื่องเนี้ยไปคุยกันเองหรืออะไรเงี้ย
ไม่ได้ทำอะไรวะรอดูมันดิรอดูมันดิ
ตัดไปเลยใช่
เดี๋ยวเรารออันนี้จบกัน นั่นแหละดีแล้วถือว่า ได้ลองไหมเฮีย
แต่ไปในอีกมุมก็ได้เที่ยวได้สบายใจ
มันไม่มีมุมคุยนั่นอ่ะ ก็มุมตรงๆนั่นแหละเฮีย
ใช่
บ้าวะมึงดูมันเด็กเฮียมึงดูมันเด็ก
เออมันกระทืบมันเลยไอ้มันสดไอ้เหนียวว่าไอ้ทีอาร์กระทืบมันเลยกูไม่เกี่ยวนะ ว่าไงว่าไง
สรุป อาเทน่ากลับมาลงชิงนะครับพี่ยังไง
เมื่อกี้น้าบอกแล้ว
นะครับที่
เออ
เห็นด้วยหรือ
ให้โอกาสได้แบบได้ลองพูดคุยครับ
อ่าฮะ
โอเคพี่ขอบครับ แล้วเจอ
ให้ในแก๊งอื่นนะกูไม่รู้เขาคิดยังไงแต่คือแก๊งกูอย่างที่บอกไปคือสุดท้ายแล้วคนที่เสียผลประโยชน์ไอ้เรื่องนี้คืออาเทนาไม่ใช่พวกกู
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
แต่ว่าในมุมมองแก๊งอื่นเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยมึงอ่ะตอนลงก็ลงง่ายตอนขึ้นก็ขึ้นง่าย แต่สุดท้ายแล้วมึงขึ้นมากูว่าให้มันรับ ให้เก้าอี้อื่นรับน้องอยู่ดี
เข้าใจพี่
แต่เรื่องศักยภาพอ่ะมันรู้กันอยู่แล้วเว้ยว่าสมมติว่ามึงกองมาแล้วอ่ะมึงก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มึงก็มีคุณภาพที่จะขึ้นมาอยู่ในเก้าอี้อยู่แล้วไงเข้าใจปะ มันอาจจะแบบไม่ต้องไปเหนื่อยแบบคัดเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะแต่ถ้าสมมุติว่ามึงจะขึ้นมาเก้าอี้ตัวที่ว่างอะมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ที่มึงมาคุยคือมึงขึ้นมาคุยในฐานะ แทนอาเทนาเฉย
แต่เมื่อกี้
อารมณ์มันก็เหมือนตอนที่
เพนหลายหมื่นอยู่เมื่อกี้นะพวกมัน
OVER มาชิงกับมึงอะแล้วมึงไม่พร้อมแล้วมึงก็ลงให้อะไรเงี้ยนะ
เข้าใจพี่
OVER ก็เลยไม่ต้องไปอะไรมากมายก็แค่รับน้องเหมือนกันอาเวเหมือนกันเลย
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
เวลามึงคุยมึงอธิบายให้เขา
ไอ้ทองเกิดมาที่บ้านโทนี่ครับพี่
ให้เขาเข้าใจอ่ะ
ไว้รับพี่หลงด้วยนะ
ทองโดนพี่ไอ้เหี้ยทองตาย
กูว่าแก๊งอื่นแก๊งกูไม่ได้อะไรหรอกมึงแค่ไปคุยกับแก๊งอื่นที่เขา อาจจะคิดว่าเอ้ยมึงคิดว่าแบบเก้าอี้มันแบบขึ้นง่ายไปเกินไปหรือเปล่า มึงไปอธิบายให้เขาเข้าใจอ่ะ
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
ไอ้เนี่ยNTR เนี่ยเมื่อกี้มันคุยกับกูอ่ะ มันฉุนมึงอยู่
เข้าใจพี่
เข้าใจพี่เพราะว่าผมเป็นคนทำให้มันรู้สึกเป็นภาพนั้นเอง
ผมก็ไม่เถียงเพราะว่าถ้าพูดตรงถ้าพี่ใบไม่พูดในมุมเนี้ยผมก็แบบ ผมก็ไม่เห็น
เอางี้ดีกว่าคือมันก็จริงส่วนหนึ่งไม่จริงส่วนหนึ่งมึงก็เหมือนพวกมึงจับปลาสองมือด้วยเพราะว่ามึงตอนนั้นมึงก็ไม่พร้อมที่จะเลี่ยงให้ OVER ถูกไหมแล้วตอนนี้มึงก็คิดว่าจะเอาไอ้ไทยดินิกมึงก็จะขึ้นไวอีกถูกปะล่ะ
ครับพี่เข้าใจ
มึงรีบตัวเองอ่ะ
เข้าใจพี่เข้าใจ
มันก็ผลลัพธ์มันก็เลยออกไปเป็นแบบเนี้ยความคิดคนอื่นอ่ะแต่ของกูมันไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้ว
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
เออ
เดี๋ยวผมจะคุยกับ NTR อีกทีครับพี่
เออ
พี่ยังไงครับพี่ขอบคุณพี่มากครับพี่
เออ
ครับพี่สวัสดีครับ คุยไปครับ
เขาไปคุยกันอีกแล้ว
พี่ใบอยู่ไหมครับพี่
ตู้ด้วยนะตู้ด้วยก็ได้ถ้าตู้อยู่
ไม่เอาตู้เปิดสองเกมคือนั่นแหละครับพี่ไออาเทนาเขากลับมาลงชิงครับพี่แล้วก็ยังไงขอบคุณพี่มากครับที่พูดเตือน
ป้าสภาป้าต้องเรียกอะไรนะ
ที่พี่บอกแบบ
เรียกอะไรหรอ
ไม่
ป้าต้องเรียกไปปรับ
ขอโทษที่แบบทำให้รู้สึก ไม่ดี
ขอโทษให้ทำแบบภาพ
จะมาก
ที่มันเป็นแบบที่พี่พูดอะพี่ขอโทษ
พี่เล่นกันมาตลอดเลยเรื่องก็มึงก็เห็นอยู่อ่ะกูใครยื่นมากูสู้ทางที่กูสู้ไม่ได้กูสู้
พี่ผมไม่บอกผมเข้าใจมากที่พอ
มึงยอมเป็นคนแพ้แล้วแบบตกจากเก้าอี้ยังดีกว่า
เข้าใจครับพี่เข้าใจ
แต่กูไม่รู้ว่าเป้าหมายหลักมึงคืออะไรไงพี่ก็พูดตามที่แบบ ตัวพี่นะไม่เกี่ยวคนในแก๊งนะ
ตามที่เห็นใช่ไหมครับพี่
ใช่
เข้าใจพี่ผมเลยบอกผมไม่โกรธแล้วขอบคุณพี่จริงๆพี่แบบจริงๆเลยที่แบบว่า
ตอนแรกพี่หลงบอกว่าอาเทนาลงเก้าอี้แล้วไม่ใช่หรอ
ลงชิงพี่เขาไล่เปลี่ยน
เขาไม่แค่ไม่ลงชิงไทเดนครับแต่ว่าเขาไม่ลงเก้าอี้ แบบมันมีโอกาสตรงนี้ก็
ประสงค์นะคืออยากให้เล่นครบไม่ใช่หรอ
นะครับก็เลยแบบพวกผมก็เลยแบบไปคุยเพื่อที่จะขึ้นมาชิงไทเดนแทนให้มันครบตามที่นาเขาได้ไอ้นี่ไปครับแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาลงแล้วก็ นะครับ
ถ้ากูเหมือนเตือนสติมึงแหละสุดท้ายแล้ว
ใช่พี่อันนี้
มันก็ควรให้เล่นครบอย่างที่น้าบอกอ่ะ
มันดีแล้วพี่มันทำให้ผมได้หยุดคิดเพราะว่าสิ่งที่พี่พูดมันคือสิ่งที่ผมทำจริงๆไงแบบ
เพราะผมมายังไปคุยอยู่เลยว่าแบบ ผมก็อยู่มานานอ่ะผมก็เห็นว่าพวกพี่ก็สู้มาตลอดจริงๆอ่ะไม่ว่าจะยังไงก็สู้อ่ะผมก็เลยแบบว่าพอพูดถึงมันก็จริงอ่ะแบบ ที่พี่จะพูดมุมนี้มันก็ถูกอ่ะมันก็แบบมันก็จริงอ่ะพี่ผมเลยบอกผมไม่เถียงอ่ะแล้วก็ขอบคุณพี่จริงๆเลยพี่
ยามันอยู่มาได้โดยแบบมันไม่ต้องการความเห็นใจจากแก๊งไหนเลยอ่ะมันโดนมันก็โดนอ่ะ
ผม
ยอมแบบ ยอมชนดีกว่า
เข้าใจพี่เข้าใจ พี่ยังไงขอบคุณพี่จริงๆพี่แบบขอบคุณแบบมากๆ
คือไอ้ใบอ่ะมันไม่ได้อะไรกับมึงนะแต่ว่ามันแค่อยากให้มึงรู้คุณค่าของเก้าอี้เฉย
ผมเข้าใจครับ
เก็บ
สไลด์อัดเข้ามาเลยสไลด์อัดเข้ามาเลย
แบบว่านั่นแหละพี่แบบผมเลยไม่เถียงอ่ะแบบจริงๆแบบต้องขอบคุณจริงพี่แบบไม่ได้ขอบคุณแบบกวนตีนอะไรแบบจริงๆอ่ะแบบจริงๆที่ผมแบบได้เห็นมุมเนี่ยพี่
มันดีแล้วครับพี่เพราะถ้าวันหนึ่งพวกพี่ขึ้นไปเป็นไทเดนแล้วพวกผมเป็นเก้าอี้แทนผมก็จะได้นำตรงนี้ขึ้นแบบเป็นให้มันเป็นมาตรฐานขึ้นเก้าอี้
M8 ล้อตู้ด้วยนะ
ได้ต่อนะครับพี่ว่ามันไม่ใช่ง่ายที่แบบว่าเดินมาขอขึ้นแล้วจะขึ้นได้เลย
หนูกลับบ้านนะเจอบ้านนะ
โอเค
มันยากแล้วอะไอ้เหี้ยแบบมึงรักษาจุดยืนของมึงอะ
เข้าใจครับพี่
มันยากกว่า
เข้าใจ
มึงยกตัวอย่างแบบที่กูตีกับซาเบียก็ได้อะ กูยังไงกูสู้อะ
แอบฟังอ่ะ
เด็กอายุ20ส่งถึงเด็กอายุ20อีกคน
ขำนาว
ว่าแต่เด็กคนนั้นไปไหนแล้ว
อาเจนว่าแต่เด็กคนนั้นไปไหนแล้วอาเจน
เด็กอายุ
21คนนั้นน่ะไปไหนแล้วตมไปแล้วครับ ตอนแรกเก็บอันนั้นไม่ได้ก็เลยให้ตม
โอ้ยมึงทำได้ดีแล้วเลี่ยมมึงเชื่อกูแต่ว่ามึงต้องรู้คุณค่ากับของบางอย่างที่มึงได้มาสักหน่อยนึง
ครับได้นี่ได้มอง
ดูดิไอ้ตู้จะมาถึงขนาดนี้เมื่อก่อนยังเล่นสเลดอยู่เลยขากทุยขากทุยเต็มพื้นเลยนะ
ทุกวันนี้ก็เล่นอยู่พะเรือน
โอ้โหเรือนทั้งแก๊งอ่ะ เดี๋ยวต้องเรียกปรับเดี๋ยวปรับเรียกปรับ NTR ด้วยไปแล้ว ไม่มันต้องโดนปรับตะกี้มันปลอมตัว
ใครปรับใครปรับตัว
พี่เดี๋ยวผมไปครับพี่
ครับ
ครับพี่
ครับครับครับขอบคุณทุกคนครับ
โดนมันโดนไอ้ชื่อเทปชื่อไปแล้ว
ให้กูเดาเขายังอยู่ตู้ล่างขวาไม่ต้องถามเราไปเลย